วันนี้เรามีโอกาสได้ไปกินฉวนล่าหม้อไฟสายพานนะคะ ซึ่งเขามาเปิดร้านใหม่อยู่ตรง bts เสนานิคม อยู่ตรงหน้าตลาดบางเขนเลยนะคะ ร้านหาง่ายมากค่ะ ลักษณะในร้านก็จะเป็นห้องแถวห้องเดียวแบบนี้ แล้วก็มีที่นั่งนะคะ ให้รับประทานเป็นแบบสายพาน ของกินก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ราคาก็มีเริ่มต้นตั้งแต่ 5 บาท เป็นต้นไปจนถึงสูงสุดที่ 50 บาทค่ะ เขาโฆษณาว่าเขาเป็นน้ำซุป 5 มณฑลตำรับจีนแท้นะคะ จะมีเสฉวน ปักกิ่ง กวางตุ้ง ฉงชิ่ง แล้วก็ยูนานนะคะ รวมทั้งมีน้ำซุปกระดูกหมู แล้วก็น้ำดำญี่ปุ่นให้เลือกด้วย รวมทั้งหมดก็คือ 7 แบบนะคะ ถ้าหากว่าสั่งเป็นแบบเดียว ราคาจะอยู่ที่ 49 บาท ถ้าหากว่าสั่ง 2 น้ำก็เพิ่มอีก 10 บาทเป็น 59 บาท แล้วก็น้ำจิ้มอยู่ที่ 29 บาทนะคะ อันนี้เป็นราคาที่ต้องจ่ายแน่นอน แล้วก็นอกจากนั้นก็คือเราเลือกได้ว่าเราจะทานอะไรนะคะ อาหารก็จะมาตามสายพานเรื่อยๆนะคะ น้ำจิ้มก็จะมีทั้งหมด 4 แบบให้เลือกนะคะ ซึ่งเราสามารถจะเลือกได้ทั้ง 4 แบบ หรือว่าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งได้เลยนะคะสำหรับเราก็คือน้ำจิ้มแบบที่ 3 นะคะ ก็คือโอเคมาก ยังไงถ้าหากว่าใครสนใจก็มากันได้นะคะ ใกล้ bts เสนานิคม แล้วก็อยู่ตรงหน้าตลาดบางเขนเลยนะคะ หาง่ายมากๆค่ะ แล้วก็มีพวกเครื่องดื่มต่างๆ ที่เป็นเครื่องดื่มนำเข้าจากประเทศจีนด้วยนะคะ ส่วนน้ำจิ้มเราสามารถที่จะไปปรุงเองก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าอยากจะลองปรุงเอง มันจะมีจุดที่ให้ปรุงน้ำจิ้มได้นะคะ ก็มีของแปลกๆหลายอย่างที่เพิ่งได้เคยลองกินที่นี่นะคะ เส้นต่างๆมากมาย แล้วก็เต้าหู้หลายๆชนิดนะคะ อันนี้คือเส้นหนึบเราชอบมากนะคะ เส้นมันม่วง ก็ต้องไปลองกินกันดูค่ะสำหรับฉวนล่าหม้อไฟสายพานนะคะ แล้วก็ผักที่นี่นะคะ มีสารพัดผักให้เลือกเลยนะคะ ทั้งผัดทั้งเห็ดนะคะ หรือว่าเต้าหู้ก็จะมีเยอะแยะมากมายหลายแบบ มีไส้เป็ดกุนเชียงท้องปลาแซลมอนต่างๆ แล้วก็เรื่องเครื่องดื่มนะคะ จะมีเครื่องดื่มนำเข้าจากประเทศจีนด้วย มีน้ำลูกพรุนน้ำฟัก ก็สามารถเลือกได้นะคะ น้ำชามะนาว น้ำเลมอนต่างๆนะคะ เป็นเครื่องดื่มนำเข้าจากประเทศจีน ราคาก็จะมีติดไว้ให้ดูชัดเจนนะคะ ให้เราได้เลือกกันว่าจะดื่มอะไรนะคะ แล้วนี่คือส่วนของน้ำจิ้มที่เราสามารถจะไปปรุงเองได้ด้วยนะคะ หรือว่าจะให้น้องๆในร้านบริการก็ได้ค่ะ บอกน้องเขานะคะ แต่อีกอย่างที่สำคัญคือร้านนี้ไม่รับเงินสดนะคะ รับเฉพาะการโอนเงินนะคะ อันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อน เพราะว่าเราเองก็ตอนแรกจะจ่ายเงินสดก็เพิ่งรู้หลังจากทานเสร็จแล้วนะคะ จะมี QR code ให้จ่ายเงินค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ